สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เป็นยังไงมั่งคะสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้เอมก็ชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ ก็ทำอะไรทานกันหรอ วันนี้เอมก็อบเนื้อปลา sea bass นะคะแล้วก็นึ่งผักนะคะ ผักก็มีถั่วแขกแล้วก็บรอกโคลีแล้วก็มีมันฝรั่งต้มอยู่ข้างล่างนะคะ มันฝรั่งต้มอยู่ข้างล่าง แล้วก็นึ่งผักอยู่ข้างบนนะคะ มีบรอกโคลีแล้วก็ถั่วต้มเออถั่วแขกนะคะ นึ่งนะคะ ทานอะไรที่แบบนึ่งๆนะคะ แบบว่าไม่ทอดนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็จะช่วยให้ไม่มีไขมันอุดตันนะคะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ก็ทำให้ร่างกายสุขภาพร่างกายดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อบเนื้อปลาอยู่นะคะ อบเนื้อปลานะคะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเอมจะเอาออกมาให้ดูนะคะว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะคะ ก็ปลาเอมซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าเอมทำแบบว่าผสมเครื่องไม่เป็นนะคะ แต่ว่าคุณแฟนก็เคยทำให้ทานแกสอนแต่ว่าเอมปรุงเครื่องแบบว่าใส่อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดก็เลยแบบว่าไปซื้อปลามาแบบง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวเอมจะให้ดูนะคะ ปลาก็ เดี๋ยวเอมจะให้ดูนะคะว่า เดี๋ยวเอมจะให้ดูนะคะว่าเนื้อปลาเป็นแบบไหนนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอมจะให้ดูนะคะว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะคะ แบบอาหารคลีนนะคะ แบบว่าง่าย ๆนะคะ เห็นไหมผักก็นึ่ง แล้วก็ไม่มีน้ำมันนะคะ แล้วก็ปลาก็อบนะคะ อบ 14 นาทีนะคะ ก็ตอนนี้ปลาก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ผักก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็ใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ทานแล้วนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็วันนี้ก็ <coughs> ไม่ได้เห็นหน้าเอมนะคะ ก็เห็นกันทุกวี่ทุกวันแล้วก็ขอให้เห็นแต่กับข้าวแล้วกันนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็เวลาใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเอมจะถ่ายให้ดูนะคะว่าหน้าตาจะออกมาน่าทานขนาดไหนนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็คอยผัก แล้วก็ปลาค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ก็อีกไม่นานนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือด เดือดแบบว่า <laughs> น้ำพุ่งเลย โอ๊ย พุ่งใส่มือ โอ๊ย ก็แบบว่าเอ็มใส่น้ำเยอะไง น้ำมันดันขึ้นมาไง น้ำดันขึ้นมาเพราะว่าเอ็มต้มมันฝรั่งข้างล่างเนี่ย หม้อเนี้ยมันฝรั่ง แล้วก็หม้อข้างบนเป็นบรอกโคลีกับถั่วแขกนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูช่วงตอนที่เอ็มเสิร์ฟใส่จานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันอีกทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาก็ออกมาแบบนี้นะคะ ก็มีมันฝรั่งต้ม แล้วก็บรอกโคลี แล้วก็ถั่ว แล้วก็ปลาที่เอาเข้าไปอบนะคะ sea bass นะคะ นั่นแหละ ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นปลากระพงหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าพูดผิดนะคะ ก็ค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ Healthy food, clean food อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามให้เอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะ ขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ